请问你是中国人吗？劳驾，借过一下。
สองคำเลยค่ะที่เราจะได้ยินบ่อยๆในภาษาจีนนะคะ เวลาที่เราต้องการถามใครสักคนค่ะ คำแรกเลยคือคำว่า请问请问คำนี้ค่ะ แปลว่า ขอถามหน่อยครับ ขอถามหน่อยค่ะ ตามด้วยคำถามของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในประโยคเมื่อกี้เลยบอกว่า请问อะไรคะ你是中国人吗ขอถามหน่อยครับ คุณเป็นคนจีนใช่ไหม หรือเราต้องการถามทางค่ะ เราบอกว่าอะไรเลยคะ请问洗手间在哪儿请问洗手间在哪儿ก็คืออะไรคะ ขอถามหน่อยครับ ขอถามหน่อยค่ะ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ที่ไหน ส่วนอีกคำหนึ่งค่ะ คือคำว่า 劳驾劳驾คำนี้หลายคนเคยเรียนในหนังสือเรียนมาก่อนนะคะ แปลว่ารบกวนด้วยครับ รบกวนด้วยค่ะ แล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำนะคะ เป็นสิ่งที่เราขอร้อง อย่างเช่นประโยคเมื่อกี้เลย บอกว่า劳驾借过一下借过ในที่นี้ค่ะ แปลว่าขอทาง หลีกทางค่ะ เพื่อจะได้ผ่านไป ดังนั้นขอทางด้วยครับ ขอทางด้วยค่ะ เราตามด้วยสิ่งที่อะไรคะ เราต้องการให้เขาทำ ดังนั้นต้องการขอถามข้อมูลใครสักคนใช้请问อยากจะรบกวนให้ใครทำอะไรนะคะ ใช้คำว่า劳驾。